ฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊คกับการชี้แจงกำหนดการนะครับ Pangya มาเล่นกันนะในครั้งที่ 4 ก็ซึ่งครั้งนี้จะเห็นว่า มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับนั่นคือสิ่งที่น่าจะเห็นกันก็คือในครั้งนี้ผมจะเปลี่ยนจากวันเสาร์มาเป็นวันอาทิตย์แทน นะครับก็คือจะเริ่มเล่นวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคมนะครับเวลาเที่ยงตรงเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิมนะครับเด็กออฟฟิศ V2 ห้องที่จะใช้เล่นก็คือเป็นห้องเดิมละกลับมาเล่นห้องเดิมแล้วเป็นห้อง Special Shuffle ห้องม่วงนะครับลมสายเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือกติกาซึ่งดูแปลกประหลาดมากหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร อะไรคือคู่รักคู่แค้นมันคืออะไร นะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังว่ามันคืออย่างนี้ แต่มันกติกามันอาจจะดูงงๆนิดนึงนะก็พยายามตั้งใจฟังให้ดีเพราะในครั้งที่แล้วก็มีคนพลาดไปแล้ว ผมบอกว่าให้ตีจบหลังผมยังมีคนตีจบก่อนอีกแล้วยังจะมาเถียงอีกนะต้องฟังดีๆ คู่รักคู่แค้นจะประมาณว่าเอา คนที่มาเล่นเนี่ยเอามาจับคู่กันน่ะให้มาดวลกันเองเลยแต่สิ่งที่จะดวลกันก็คือไม่ใช่สกอร์แน่นอนมันเป็น กฎพื้นฐานมากๆอย่างผมเนี่ยต้องเล่นกับเลขปังนะก็เพราะผมก็ไม่รู้จะเล่นกับอะไรแล้ววะอ่ะโอเคตามนี้นะครับผม เกณฑ์ในการจับคู่ว่าใครจะได้คู่กับใครนั้นผมยังไม่แจ้งตอนนี้นะให้ไปลุ้นกันเราเองผมจะแจ้งว่าใครได้คู่กับใครก็ต่อเมื่อกดเริ่มเกมไปแล้วเท่านั้นผมจะแจ้งให้ฟังนะครับที่เหลือก็ไปดวลกันเอาเองตามนี้ ส่วนเกณฑ์ในการแพ้ชนะ มันจะจับเป็นคู่ใช่ไหมก็คนหนึ่งเป็นทีม A คนหนึ่งเป็นทีม B ส่วนเกณฑ์ในการแพ้ชนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆแจกแจงให้ฟังนะฟังดีๆ สมมุติตอนเล่นจบเอาปังตอนเล่นจบเท่านั้นนะเล่นไม่จบไม่เกี่ยวนะไม่นับนะ เดี๋ยวเอาชี้แจงตัวนี้ก่อนถ้าเกิดว่าเล่นไม่จบมีคู่ของตัวเองเนี่ยคนใดคนหนึ่งเล่นไม่จบ ฝั่งตรงข้ามจะได้ไปฟรีๆเลย2แต้ม ถึงแม้ว่าเลขปังตอนที่หลุดออกไปแล้วเนี่ย จะได้แต้มมากกว่าเดี๋ยวผมจะชี้แจงตรงนี้อีกทีนึงว่าได้แต้มคืออะไรได้แต้มมากกว่าทีม A ทีม A จะได้2แต้มทันทีไม่เกี่ยวเลยถ้าทีม B หลุดออกจากเกมมาเลยคือ0ทันที ตามนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวจะมาชี้แจงตรงนี้อีกทีหนึ่งว่ามันคืออะไรในการได้แต้ม มันจะประมาณนี้เอาเลขปังของแต่ละคนเนี่ย แต่ละหลักเลยนะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเนี่ยเอามา ดวลกันแต่ละตัวเลยสมมุติว่าทีม A คนหนึ่ง เนี่ย ดูกันเป็นคู่ๆนะอย่าลืมนะ ดูเฉพาะเรากับคู่ของเราเท่านั้นเดี๋ยวสกอร์มันจะมารวมกันเองว่าทีม A ได้เท่าไหร่ทีม B ได้เท่าไหร่ สมมุติว่าทีม A คนเนี้ย ได้ปัง 3,000 3,000 ถ้วนเลย3000หลักพันคือเลข3หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยคือเลข0หมดเลยนะครับ 3,000 ส่วนทีม B ได้ปัง2222เลขปังน้อยกว่าถูกไหมโดยรวมแล้วอ่ะทีม B ได้เลขปังน้อยกว่าแต่สกอร์ในการเก็บแต้มจะเป็นอย่างนี้ ทีมดูตัวแรกเลยนะหลักพัน ทีม A ได้3แต่ทีม B ได้2อ่ะทีม A ได้ละ1แต้ม หลักต่อไปหลักร้อยทีม A 0ทีม B 2ทีม B ได้แต้ม1แต้ม หลัก10ทีม A 0อีกแล้ว ทีม B เลข2อ่ะชนะอีกแล้ว ทีม B ตอนนี้ได้2แต้มแล้วนะแล้วก็สุดท้ายเลข0กับเลข2เหมือนเดิม ดูเลขแต่ละหน่วยไปเลยอ่ะแบบแต่ละหลักไปเลยอ่ะก็คือเลข มากกว่าก็ได้1แต้ม จะประมาณนี้นะก็ถ้าเกิดคู่ไหนโหดๆหน่อยก็อาจจะชนะแบบ 4-0 อะไรเงี้ยโอ้โหช่วยทีมเก็บแต้ม ส่วนทีมไหนที่ชนะผมก็จะมีของรางวัลเตรียมมาให้อยู่แล้วนะครับก็ได้ยกทีมส่วนว่าการเรียงลำดับยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้ง ตอนก่อนเริ่มเล่นอีกทีหนึ่งผมยังไม่แจ้งตอนนี้นะเพราะผมไม่รู้จะมากันกี่คน สมมุติว่าผมเตรียมไว้5เงี้ย ก็คือ5ฝั่งละ5ไงเพราะมันจะต้องมีทีมหนึ่งฝั่งหนึ่งที่ชนะนะครับผม5อย่างแล้วถ้าเกิดว่ามันมีคนมามากกว่านั้นผมก็ หาของกันวุ่นเลยสิตอนนี้เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าคนจะมากี่คนนะครับแล้วจะได้แบ่งกันถูกอาจจะมีคำถามนิดนึงว่าแล้วถ้าเกิดมันมีเศษล่ะ เพราะผมบอกว่าผมจะไม่ยุ่งนี่ถูกไหมถ้าเกิดว่ามันมีเศษมันจะมีคนหนึ่งที่มันจะเหลือถูกไหมสมมุติถ้าเกิดมา14คนโดยไม่รวมผม14คนมันก็จะแบ่งฝั่งละ7ซึ่งลงตัวแต่ถ้าไม่ลงตัวสมมติมา15อย่างเงี้ยคนที่เหลือที่เป็นเศษเหลือจะต้องมาคู่กับผมแทน โดยผมจะเป็นทีม A และคู่ คนที่เป็นเศษเหลือจะเป็นทีม B โดยปริยายนะครับตามนี้ น่าจะไม่งงนะกติกา ส่วนก็ของรางวัล สำหรับทีมที่ชนะก็จะมีของรางวัลให้ยกทีมนะครับอยู่ที่ว่ามากันกี่คน ส่วนทีมที่แพ้เอายาแดงไปคนละ10ขวดนะค่าเสียเวลานะครับผมโอเคก็ตามนี้น่าจะพอเข้าใจถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวสรุปกันอีกทีนึง วันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคมเวลาเที่ยงตรงเซิร์ฟเวอร์เด็กออฟฟิศปี 2นะครับเป็นห้อง Special Shuffle ลมสายนะครับผม ตามนี้เนาะ อย่าลืมนะว่าผมยังไม่บอกนะว่าเกณฑ์ในการจับคู่ของผมคืออะไรก็ไปเดากันเอาเองไปลุ้นกันเอาเองว่าใครจะได้คู่กับใครนะครับผมโอเคเนาะก็อาจจะเป็นหน้าเดิมๆที่เคยมาเล่นด้วยกันนี่แหละโอเคตามนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันในวันที่ 9 นะครับผมในการชี้แจง กำหนดการในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย